ไม่ได้ เธอคิดถึงเราเปล่าเราไม่ได้มา live TikTok นานอยู่นะ พวกเธอคิดถึงเราไหม คิดถึงเราปะ น่ารักว่ะ อยากขอบคุณ พระเจ้า ที่สร้างมะม่วงขึ้นมาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเราจะอกหัก ไม่ว่าเราจะเจอสอบตก ไม่ว่าเราจะตกงาน ไม่ว่าเราจะโดนคนด่า ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรร้ายๆไม่ว่าเราจะเจอดราม่าอะไรในชีวิต แต่เราก็ยังมีเธอนะไอ้มะม่วงเปรี้ยว ปากกาเอ้ยพี่ชายในกระเป๋าเลยปะ น้ำพริกอะ
ไม่มีอ่ะ
เอา
ออกไปแล้ว
มี ไปดูกระเป๋าพี่เต้ยแป๊บหนึ่งแป๊บนึง เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีเหรอ
เราโทรถามพี่เต้ยหน่อยบอกว่าเอากระปุก น้ำพริกหรือเอา คอลลาเจนมาให้หน่อย
ได้
เร็วอ๋อนี่ไงฉันมีเซรั่มเออไม่ได้ นี่อะไรนะเซรั่มใต้ตาปะ
ไม่ได้ไม่ได้สักอันเลย
ได้อันนี้มันเป็น
ไม่ได้
ใต้ตา
อะไรเอามา
เราจะวาง เซรั่มใต้ตา แต่ว่า อ้าว ทำไงวะเนี่ย ปักยัง โอเค ได้ปะวะ อืม ขอบคุณรถไฟค่ะ ไม่มีคอลลาเจนอะ อยู่บ้าน มันเป็นกระปุกใหญ่ What are you eat? Mango. You can say mango pale. Mango pale.
เออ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 
ช่วยหนูเอฟกันเยอะๆนะ ใครเอฟแล้วส่ง ส่งสิงโตให้ได้นะ เกี่ยวป่ะ อ้าว ตะกร้าหาย ไม่หายดิ เคี้ยวเบาๆเบาแล้ว แต่ว่าเวลากินอะไรเปรี้ยวๆ น้ำลายมันสอนอ่ะ มันต้องแบบ ไม่หายไม่หาย เป็นที่บางคนนะ อืม You here Jack Bye
ฮัลโหลจ้า
Thank you นะคะสำหรับเรือไททานิก
ตื่นแล้วมาทำงานแล้วครับ
ที่พักใช่ไหมเมื่อกี้ ขอบคุณค่ะ
แล้วหนูส่งให้บัญชีวะครับ
มันกินไงให้มันเงียบๆอ่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ น้ำลายมันสอนอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะมันเขาก็กินได้หมดนะ
มีเสื้ออยู่ข้างใน มี
ได้ครับ
จะดูไหมล่ะ ไม่โป๊หรอก
ได้
อม
ไม่ได้ครับเป็นแคปซูลนะกินไม่เป็น ใช่ ได้ได้ ได้ครับได้
โอ้ คนซื้อเยอะมาก
ได้ครับได้
ไม่ต้องซื้อพี่ฟ้าเยอะหรอก
โอเคได้ครับ
เอาไปซื้อน้องๆดีกว่า
ได้ขอบคุณครับ
มา
ได้
ไปซื้อเราอุดหนุน น้องๆน่ะ
อ่ะ
เย้
พูดดีค่ะ
จะบอกนะ
เอาไว้ไหน
ขอบคุณ
เราเตรียมทวนท่าให้
ขอบคุณครับเตง
ไปเองอ่ะ
standby ทวนท่าให้
ได้ค่ะครูเอาเลยเหรอ
สุดแล้วก็หนูอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ได้ค่ะครูกินข้าวยัง
สี่โมง
เรียบร้อย สี่โมงเย็นให้ก่อน
ฮะ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวตัวใหญ่ใช่ปะ
กระโดดลงได้หรอไม่เจ็บหรอ
กระโดดลงได้เหรอ
ได้ไหม
ได้
เอ๊ะ
ไปข้าวข้าวก่อน
ตัวที่บ้านขาหักเวอร์
เขาเริ่มซ้อมกันยังอ่ะครู
ซ้อมละ ซ้อมไปละแนะนำตัวละ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว finale ให้เขาทำ finale เราทวนท่าแล้วเราไปสวมกับเขาทั้งโชว์
ถ้าเพิ่มเติมเหรอ มีเพิ่มเหรอ
เป็นขา
โอเค โอเคเลย
เกียมเลย
อยู่ เอ็ม จี ไอ Hall ค่ะ อันนี้เป็นเซรั่มรอบทารอบดวงตานะ ไม่พอไม่ได้ปัก แต่ถ้าอยากซื้อไปซื้อกับน้องๆได้ น้ำพริกปลาสลิดไปเอฟกับน้องๆได้เลย
รอเลยเดี๋ยวลงปุ๊บก็ขายเลยน้ำปลาสลิดรอเลย
ตอนนี้พี่ฟ้าอกหักไม่อกหัก ไม่เอาอะไรกับความรักแล้วค่ะ เบื่อ ที่ไหนมีรักที่นั่นย่อมมี ทุกข์ อุ้ยไก่ย่าง แต่มีรักที่นั่นมีทุกข์
เดี๋ยวสิบห้าทีครูเข้าห้องน้ำลูกเดี๋ยวตามสบายก่อน
ได้ค่ะครู ขอบคุณครับครูกินไก่ย่างไหม
เออเอาเลยอินเนาะ
สักหน่อย
เอาเลยเอาเลย
แอดมินหนูย่างเอง
จริงเหรอ
วันศุกร์อุ้ย วันศุกร์นี้รอคอยได้เลย React อี พี แปด วันนี้วันอะไรพี่ซันวันนี้วันอะไร
ฮะ
วันนี้วันอะไร
วันศุกร์
อ้าววันนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่ recap ซีรีส์ไง
มีวันนี้เหรอ
พรุ่งใช่แต่ว่าเป็น recap พรุ่งนี้
วันนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่ไง
อืม อืม เดี๋ยว พี่ฟ้ากินมั่ง ถ้าจะให้ recap ด้วยกันพรุ่งนี้ได้ เพราะวันนี้พี่ฟ้ามีไปแคไปแฉ มันดึก เลิกดึก แต่พรุ่งนี้มีต้องมาซ้อมด้วยกันหมดเลยสิบคน มีแกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ว้าย ว้าย เอ้ยมา
ไปแล้ว
ว่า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 คุณกำลังกินข้าวอยู่ขอสามนาที
แต่ว่า
โอ้โห เจอครูพอดีเลยไม่น่าเปิดประตูเลย อุ้ย เดี๋ยวกลับมากินแล้วกัน น้องๆเนาะเขาร้องเพลงกันอาจจะไลฟ์ขายของอยู่ ขยันนะ ชอบ อุ๊ย recap สิบคนได้ไหมได้ ถ้ามันว่างตรงกันนะพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ คือได้มาซ้อมกันหมด เพราะว่าวันนี้ตอนสองทุ่มก็ไม่ว่าง เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าต้องไปอะไร เป็น guest รับเชิญ อีเวนต์ แล้วก็มีไปแชร์ต่อ มันดึกวันนี้ไม่น่าได้ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดู เครื่องหมายถูกหาย มันน่าจะเปลี่ยนเรื่องของระบบมั้ง ทวิตเตอร์ แต่พี่ฟ้าไม่ซีอยู่แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยให้พี่แวนดูให้อีกที Verify ใน Twitter ใช่ไหม ค่อยดู ให้พี่แวนดูให้ ถูกใจล้านสาม เก่งว่ะ เป็นไหมกินอะไรมันก็ไม่อิ่มสักทีอ่ะ มูเปลก็แล้ว อุ๊ย พี่พัดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จุ้งดีกว่า ชอบความแอดมินเอาถุงร้อนมาใส่ให้อ่ะพี่ซัน
หรอ
กลัวไม่ได้กินของร้อนๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่กินง่ายนะ กินอะไรก็ได้ ข้าวกล่องก็กินได้ กินได้หมดเลย แต่ชอบกินของร้อน ถ้าเป็นข้าวกล่องที่มันเย็นแล้วอะไรเงี้ย จะไม่ชอบกิน
ฮัลโหลจ้า
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว หรือชอบกินอะไรร้อนๆอาหารที่เพิ่งเสร็จอะไรเงี้ย
คุณสุนารีหรือเปล่าคะ
ชอบมาก
อ๋ออันนี้ใครเอ่ย
อย่าลืมไปตรวจปอดได้เลย
อ๋ออยู่
แต่ยังไม่มีเวลาเลยที่รัก
อันนี้คือค่ายต้องดูแลสนุกหรือเปล่าคะ
นั่น
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ
อาจจะจัดตันดาเซรั่มทาใต้ดวงตา ใช้ดีมาก ใครที่นอนดึกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำเลเซอร์หรือไปเติมอะไรก็ตาม แนะนำเซรั่มใต้ตาตัวนี้ ทาใต้ตาหน่อย พี่ฟ้าไม่ได้ปักหมุดแต่สามารถที่จะไปซื้อกับน้องๆได้น้องๆท่านอื่น แต่สำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนพี่ฟ้าจริงๆอยากจะช่วยอุดหนุนในการปักตะกร้า คอลลาเจนอิงฟ้าได้เลยงับ โอเคนะ เพราะว่า ใจจริงๆอ่ะพูดตรงๆพี่ฟ้าอยากให้ไปอุดหนุนน้องๆเยอะๆเขาก็จะได้ อย่างที่บอกคือเวลาที่เข้ากองอ่ะ เกือบหนึ่งหนึ่งเดือน แน่นอนทุกคนไม่ได้มีรายได้ในงานประจำที่ทุกคนเคยทำมาก่อนก่อนที่จะเข้ากอง แต่ปีเนี้ยไม่เหมือนปีพี่ฟ้าปีเนี้ยทุกคนสามารถมีรายได้ได้จากการขายของ ลพบุรีตอนเนี้ยมิสแกรนด์น้องสแตมน่ะ มีรายได้อยู่ใน ในบัญชีอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะจากการขายของ พี่ฟ้ายังรู้สึกเลยโอ้โห ปีเราไม่มีอย่างนี้เลยเนาะปีนี้โชคดีจัง คือแคมเปญขายของมันวัดอะไรหลายอย่างหลายคนอาจจะบอกโอ้ยทำไมต้องมานั่งแข่งกันไลฟ์ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยมันไม่ดูไม่มีประโยชน์ ให้นึกภาพจริงๆอ่ะมันมีประโยชน์นะ ตรงที่ว่าหนึ่ง สามารถที่จะมีรายได้ ไม่พูดว่าแก้ฝ้าได้ไหม มันทาใต้ดวงตาได้แต่มันพูดมันแก้ฝ้าไม่ได้ ใช่ไหม พี่พูดไม่ได้ แต่ว่ามันทาใต้ตาได้ เขาเรียกไง ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ คือสามารถที่จะมีรายได้ในระหว่างที่อยู่ในกองได้ สองคือมันสามารถวัดให้เห็นถึงความสามารถในการที่ เขาเรียกว่าจะต่อยอดในเรื่องของการขายของ เพราะว่าอุ้ยก็ได้อุด ไม่ได้กินแหละ นั่นแหละ มันต่อยอดได้หลายอย่าง มีรายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ไปอุดหนุนน้องๆกันเยอะๆ แค่นั้นเอง แพ็คอย่างเงี้ยไม่ต้องกินแล้ว พี่ชัน
ว่า
โดนบาดอะ พี่ชัน มาแล้ว ของโปรดอีกหนึ่งอย่างที่ใครหลายคนอาจจะไม่รู้ คือพี่ฟ้าชอบกิน ชิมก่อน หมึกดอง อืม อร่อยนะ อืมเขารู้สองหมื่นเลยเหรอ หรือฟ้ากินหมึกเหรอ พี่ฟ้าเป็นคนกินจ๊อบแจ๊บ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า ขัดใจ ออกไปก่อนจะกินเสร็จแล้วค่อยเข้ามาดูใหม่ พี่ฟ้าพูดถึงยุยี่ลำปางเหรอ น่ารักนะ ในรอบห้องดำอ่ะ น่ารักเลย ชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้าที่จะพูดอะไรเงี้ย พี่ฟ้าชอบมาก คนที่พูดภาษาอีสาน ชอบฟัง
ฮัลโหลค่ะ
เวลาเขาคุยกันมันดูม่วน มันดูสนุกอะคนอีสานเวลาคุยกันสำเนียงมันแบบ
ฮัลโหลค่ะ
มันมีความน่ารักมันมีความม่วนแล้วมันมีความเป็นกันเองสูงมาก
ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้คุณหญิงหรือเปล่าคะ
มันเป็นที่มาของคำว่าอีสานบ้านเฮาอะ
อ๋อ อันนี้คุยกับใครเอ่ย
เวลาเขาคุยกันนะมันจะเป็นเหมือนแบบไม่ว่าเองจะเป็นคนจังหวัดอะไรภาคอีสานเขาก็จะคุยกันสนุกถูกปากถูกคอ
โอเคหนูขอรบกวนคุยด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
แล้วบางวันที่ยูยี่พูดอะพี่ฟ้ามองเขาเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แบบ
คือ คุณหญิงอ่ะโดนแฮ็กทวิตเตอร์จริงไหมคะ
น่ารักอะ เออ ไม่ต้องเขินที่จะพูดภาษาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นภาคอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่า
อันนี้ก็น่ารัก
แอคที่เข้าไม่ได้มันคือลิงก์จากแอค
ชลบุรีน่ะ
TikTok ถูกไหมคุณหญิง
ที่เขาเป็นเหมือน คนภาคเหนือแล้วเขาพูดเวลาเขาหลุดพูดแบบสำเนียง
ใช่ค่ะแล้วก็คือ
ภาคเหนือมาก็น่ารัก อืม น่ารัก
อ่าฮะแต่ว่าทวิตเตอร์เดิมนี่ก็คือ
มันทำให้
ยังโพสต์ว่าคนอื่นถูกไหม ทวิตเตอร์เดิมทำไมเราไม่แจ้งความอย่างนั้นหนูก็สามารถแจ้งความได้
พี่ซันเอาจริงนะน่ะ สุรินทร์เป็นไงบ้างหรอ เกร็ง น้องปากสั่นตลอดเวลาเลยเมื่อวานเก่ง เป็นคนที่ สวยบอสชอบบอสบอก สุรินทร์สวยมาก ยิ้มหวาน แต่ น้องชอบตื่นเต้นพอตื่นเต้นมันเกิดความประหม่าดูออกได้ชัดอันนี้คือสิ่งที่ สุรินทร์อาจจะต้องไปปรับเพิ่มในเรื่องของการ control ตัวเอง ดูอย่างรอบ speech ที่ผ่านมาเงี้ย พอเราไม่สามารถ control ตัวเองได้มันตื่นเต้นแล้วมันก็จะหลุดเลย เพราะฉะนั้น สวยอย่างเดียวไม่ได้ถ้าอยากจะเข้ารอบลึกมันต้องผ่านการ speech เพราะฉะนั้น speech คือรอบที่เราจะวัดสมาธิและสติ ไหวพริบ หลายคนที่สวยมากๆในรอบขวัญใจเชียงใหม่แล้วตกรอบ เพราะว่า speech สู้เพื่อนไม่ได้ นี่ก็สำคัญ แป๊บหนึ่ง
ผู้จัดการพี่หนิงต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าอิงฟ้าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยการที่หนิงไม่เคยมาจ้างอิงฟ้าไปทำงานนั่นเป็นกรณีที่พาดพิงถึงบุคคลที่สามและสี่ด้วยอิงฟ้าและชาลอตมาตลอดแล้วคุณหนิงไม่เคยออกมาขอโทษแม้แต่อิงฟ้ากับชาลอตในเรื่องที่เกิดขึ้นต่อให้ไม่ได้ถือ account นี้ก็ตามแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจาก account ของคุณหนิงนั่นแสดงว่าผู้จัดการคุณหนิงก็ต้องรับรู้กับเหตุการณ์นี้และต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
พี่มันคือเรื่องของการรับผิดชอบสังคม
ที่เห็น เห็นเห็นอ่าทางค่ายแจ้งว่าคุยไปแล้วแล้วก็
พี่ซัน
เห็นหนิงอัพคลิปในส่วนของการขอโทษครั้งก่อนหน้าไปแล้วแต่ว่าอันใหม่เนี่ยค่ะคือทางน่าจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าใครเป็นคนแฮ็กหรือว่าทำแบบนี้
ใช่ค่ะต่อให้ใครจะเป็นคนแฮกก็แล้วแต่ตามหลักความเป็นจริงแล้ว
จะบอกว่าพี่ซันเนี่ยเวลาเล่นคือเล่นนะ แต่เวลานางเอาจริงอ่ะ นางก็เป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งนางไม่ปล่อย ถึงบอกว่า แอคปั่นทั้งหลายแหล่ที่เวลาโพสต์หรือเวลาพิมพ์อะไร ที่เราไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้คุณรู้ว่าเราเห็น เพราะว่าถ้าเราพูดถึงปุ๊บเรารู้ว่าเห็นปุ๊บคุณก็จะปิด account หนี เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้พูดแล้วแต่เราส่งอย่างเดียว พี่ฟ้ามีทีมมี connection ของคนที่ทำ ไอ ที ที่เขาสามารถตรวจเช็คได้ แต่จะช้าหน่อยเพราะว่ามันเยอะ แต่ว่าไม่ต้องกลัว ถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็ก็นั่นแหละ เวลาเราเล่นเราเล่น เล่น คุยตลก แต่เวลาที่เรารู้สึกว่าไหนที่เกินขอบเขตพอดี ความพอดี ก็ต้องเจอกันหน่อย มาพูดคุยกัน อย่างนี้ ถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ย อย่าชะล่าใจทำตามอารมณ์ตัวเอง คนแต่ละคนมีวิธีจัดการกับสิ่งที่ตัวเองเจอไม่เหมือนกัน พี่ฟ้าไม่เครียดหรอก แต่คนที่ซีเรียสจะเป็นพี่ซันมากกว่า แกจะเป็นคนที่บางทีพี่ฟ้าก็จะบอกเขาว่าปล่อยเถอะ ปล่อย ไม่ต้องสนใจ แต่แกจะเป็นคนที่ไม่ได้ ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอะไรเงี้ย เฮ้ยพี่ฟ้านี่มันเกินไป หนูว่าไม่ได้ อย่างเงี้ย จริงๆพี่ฟ้าไม่ได้เครียดไม่ได้หรอก แต่คนที่จะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องอะไรพวกเนี้ย จะเป็นพี่ซันมากกว่า คนรอบตัวพี่ฟ้าอะไรเงี้ย ถึงให้เขาเป็นผู้ช่วยไงในการ สแกนอะไรต่างๆ ไม่มีทิชชู่เลย อ่ะ มา เราคุยกันต่อ ในเรื่อง ของน้องๆ เมื่อวานเมื่อกี้ก่อนจะไปล้างมือมีคนพิมพ์มาว่าสแน็คเยอะมาก สำหรับพี่ฟ้าสแน็คก็คือ ดีนะ ชอบความเป็น fighter เห็นสแน็คแล้วนึกถึงตัวเองปีที่แล้ว ตอนที่ตัวเองประกวด มันมีความรู้สึกว่า เขามีความเป็น fighter และมีความเป็น star สูงนะ สูงเลย เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย คนที่ตัวเล็กมักจะถูกตัดสิน ว่ามันไม่ใช่ type นางงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยสแน็คอาจจะต้องสู้มากกว่าคนอื่นนิดนึง เราจะไม่เก็บมาเป็นปมปมด้อยของเรา ความตัวเล็กความอะไรพี่ฟ้าจะบอกว่าคนตัวเล็กก็เป็นเล็กพริกขี้หนูได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่น แต่ถ้าสมมติว่าพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเฮ้ย ฉันเป็นนางงามได้เป็นศิลปินได้ เป็นได้ทุกอย่างเป็นสตาร์ที่ตามหาได้ มันก็จะดี มากๆกับทางตัวเขาเอง แต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้คือดีมากๆแล้ว แต่เป็นห่วงสแน็คเรื่องหนึ่งคือตาบางครั้งตามันล้าตามันเหนื่อย อยากให้น้องได้สแน็คกับลพบุรีสแตมสองคนที่รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะ อยากสู้แหละสู้มากแต่ว่าเป็นห่วงในเรื่องของ สุขภาพบางครั้งอยากให้มีเวลาที่จะได้พักผ่อน หรือว่า ได้เบรกเบรกบ้างอะไรเงี้ยสนุก สนุกบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางทีอาจจะอาจเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวจะ เหนื่อยไปเพราะตาล้าล้าตาเหนื่อยมากตอนห้องดำห้องดำชัดมากเลยสองคนเนี้ย
คุณครูมาแล้ว
มาแล้วค่ะ ไปแล้วนะทุกคนขอไปซ้อมก่อนนะแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อะไรนะลูกอะไร